ที่พี่พูดตะกี้ได้ถูกไหมว่าดินมันต่างกันเนื่องจากภูมิประเทศภูมิอากาศสิ่งแล้วก็พวกสิ่งแวดล้อมต่างๆถูกไหมเพราะฉะนั้นธรณีสันฐานก็คือความหมายของสิ่งที่พี่พูดไปตะกี้ก็คือว่าดินแต่ละที่แตกต่างกันตามธรณีสันฐานหรือแตกต่างกันทาง ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศนะ โดยพวกนี้เขาพูดถึงว่าลักษณะภูมิประเทศหรือที่เขาเรียกให้ฟังยากนิดนึงก็คือลักษณะรูปร่าง รูปร่างนะ ของ พื้นผิวโลกถูกไหม ก็คือพื้นผิวโลกถ้าเป็นโลกที่มีความแห้งแล้งดินก็เป็นอีกแบบหนึ่งดินที่มีธาตุเหล็กมากดินก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือความหมายอย่างคร่าวๆของคำว่าธรณีสันฐานนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ภูเขาที่ราบสูงที่ราบชายฝั่งหมู่เกาะหรือทะเลทรายเพราะฉะนั้นประเภทของดินก็เลยแตกต่างกันนั่นเองซึ่งมาจากคำว่าดินแตกต่างกันตามลักษณะภูมิประเทศหรือธรณีสันฐานที่น้องทุกคนเข้าใจคำว่าธรณีสันฐานแล้วนะ อ่ะ ทีนี้จากที่พี่กล่าวว่าประเภทของดินมันมีหลายชนิดแตกต่างกันตามสิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยต่างๆมากมายจริงปะอย่างแรกที่พี่จะให้น้องรู้จักก็คือหนึ่งอันนี้ใครเดาได้บ้างว่าเป็นดินอะไร ดินเหนียวถูกไหมสังเกตสิมันโหเละเป็นก้อนขนาดนี้น้ำก็ซึมผ่านไม่ได้น้ำขังอยู่เห็นร่องรอยอย่างนี้ไหมฉะนั้นดินนี้คือดินประเภทดินเหนียว พี่เติมไว้ก่อนว่าเป็นดินเหนียว พี่ให้ดูรูปแตกเปรียบเทียบกันก่อนละกันแล้วพี่จะถามว่าดินแต่ละชนิดเป็นอะไรบ้าง ดินอันนี้ล่ะที่มีลักษณะ มีรูบ้างมีสีน้ำตาลขนาดนี้ดินใช้ปลูกพืชเรียกว่าดินร่วน และอันสุดท้ายดินประเภทหลักอันสุดท้ายก็คือดิน ทรายถูกไหม เดี๋ยวนะ อ่ะ ดินทราย ดินทรายเห็นไหม นี่คือดินทรายนะสังเกตดูดิเป็นเม็ดคล้ายๆทรายเดียวเพราะว่าดินทรายเนี่ย มีคุณสมบัติค่อนข้างจะ เป็นเม็ดแบบเป็นเม็ดไม่เกาะกลุ่มกันเนี่ยมันจะแบบฟุ้ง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 ถูกไหมดินทราย อ่ะ ทีนี้มาดู เรารู้แล้วประเภทของดินที่สำคัญมีดินเหนียวดินร่วนดินทรายจริงๆภาพนี้ก็เป็นภาพของดินร่วนนะเพราะดินร่วนใช้ในการเพาะปลูกจริงปะอ่ะ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าดินมีสามชนิดคือดินเหนียวดินร่วนดินทราย รู้อะไรที่ทำให้มันแตกต่างกันบ้าง เราจะรู้ได้ไงว่าดินเหนียวดินร่วนดินทรายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงถูกไหมพี่ก็เริ่มตั้งละ สิ่งที่น้องควรรู้ดินหลักๆแบ่งเป็นสามชนิดนะ คือดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทราย อ่ะ พี่ไม่ให้น้องจำรายละเอียด ให้น้องจำสิ่งที่สำคัญคือ พี่ถามว่าสามอย่างเนี้ย อันไหนที่มีความสามารถในการดูดซับน้ำได้ดีที่สุด ดูดซับน้ำ ก็ต้องดินเหนียวถูกไหม เพราะดินเหนียวไม่ยอมให้น้ำไหลผ่านเลยจริงปะ อันไหนที่ทำให้น้ำผ่านได้น้อยก็คือดินเหนียวนั่นเอง มากที่สุด ไปสู่น้อยที่สุด เพราะพอเทน้ำลงในดินทรายปุ๊บน้ำหายไปเลยจริงไหม เก็บกักน้ำไม่ได้เลย ส่วนถามว่า อนุภาคของดินอันไหนใหญ่ที่สุด อนุภาคก็คือดินทรายใหญ่ที่สุดถูกไหม แล้วก็ไล่ไปถึงดินเหนียวซึ่งเล็กที่สุดนั่นเอง น้องก็จะเห็นแล้วว่าดินเหนียวดินร่วนดินทราย สิ่งที่พี่อยากให้จำก็คือ ดินเหนียวดูดซับน้ำเก่ง สามารถรองรับน้ำได้แล้วก็มีอนุภาคเล็กถูกไหม ส่วนดินทรายเป็นดินที่มีอนุภาคใหญ่ ดูดซับน้ำไม่ได้ถูกไหม ก็คือน้ำไหลผ่านได้ดี ซึ่งประโยชน์แต่ละอันก็มีประโยชน์แตกต่างกัน แต่นี่เป็นสิ่งที่น้องรู้อยู่แล้วจริงไหม ดินเหนียวก็เช่นปลูกข้าวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ แล้วก็ใช้ในพวกเครื่องปั้นดินเผา ส่วนดินร่วนก็ปลูกพืชทั่วไป ส่วนดินทรายบางครั้งเขาจะใช้ในการก่อสร้างหรือนำไปผสมกับดินร่วนเพื่อเพื่อปลูกพืชนั่นเองนะ อันนี้คือข้อแตกต่างของดินเหนียวดินร่วนดินทรายที่สำคัญถูกไหมพี่เน้นแค่ที่สำคัญนะ เพราะว่าเวลาออกข้อสอบจะออกไม่ค่อยละเอียด เวลาออกข้อสอบเขาจะเน้นเรื่องการดูดซึมน้ำอาจจะมีถังสามใบถูกไหม แล้วก็มีน้ำไหลลงมาถามว่าถ้าน้ำไหลอันนี้ไหลได้เร็ว อันนี้เป็นดินอะไรถูกไหม แล้วก็เปรียบเทียบกันน้องก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าไหลได้เร็วมากที่สุดนะก็คือดินทรายนั่นเองถูกไหม นอกจากนี้นอกจากดินสามชนิดแล้วดินพิเศษต่างๆ เช่น อันนี้ถ้าน้องสังเกตดินมันมีลักษณะแดงเป็นพิเศษจริงปะ ไอ้ดินที่มีลักษณะแดงเป็นพิเศษอันเนี้ยเขาเรียกว่าดินแดง ดินแดง ไม่ใช่ดินแดงที่อยู่ในกรุงเทพนะ นั้นเป็นชื่อเขตไม่ใช่ ดินแดงอันนี้หมายความว่าเป็นดินเหนียวที่ผสมกับดินร่วน และยังไงอีก ปรากฏว่ามันมีสีแดงเพราะมันมีธาตุเหล็กปนอยู่ เพราะว่าธาตุเหล็กเนี่ยเป็นธาตุที่มีสีแดงถูกไหม สังเกตได้เวลาใครเคยเห็นสนิมเหล็กบ้าง สนิมเหล็กมันเป็นสีแดงถูกไหม เพราะฉะนั้นดินที่มีธาตุเหล็กมากก็จะมีสีแดง นี่คือดินที่แตกต่างกันออกไปถูกไหม นอกจากนี้ยังมีดินอะไรอีก มันจะมีดินชนิดหนึ่งที่เกิดจากการการที่เกลือหินเนี่ยเกิดการละลาย ก็จะกลายเป็นตะกอนสีขาวๆเรียกว่าขุยเกลือนี่ค่ะสีขาวๆนะ อ่ะนี่ก็คือลักษณะนี่ก็คือประเภทของดินที่น้องควรจะรู้จักถูกไหม สามชนิดหลักๆน้องจำให้ได้นะ ดินเหนียวดินร่วนดินทรายอ่ะ พอผ่านประเภทของดินไป อีกอันนึงที่สำคัญไม่แพ้กันตะกี้พี่เอารูปให้ดูแล้วหนึ่งรอบคือ การแบ่งชั้นของดิน ดินมันไม่ได้แบ่งเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะ ดินมันแบ่งเป็นทั้งสิ้นสี่ชั้น โดยที่เขาใช้ตัวอักษรแทน อ่ะ พี่แบ่งดินเป็นทั้งสิ้นสี่ชั้นนะ พี่จะบอกรายละเอียดของแต่ละชั้นละกัน อ่ะ เริ่มจากชั้นที่หนึ่งก่อน พี่ไล่จากชั้นที่อยู่บนสุดมาชั้นที่อยู่ล่างสุดนะ ชั้นที่อยู่บนสุดเรียกว่าชั้น O ชั้น O คือชั้นอะไร ชั้นของอินทรีย์วัตถุ ทำไมพี่ถึงบอกว่าชั้น O เป็นชั้นของอินทรียวัตถุ ทั้งนั้นที่พี่บอกว่าอ๋อ ก็ดินมันแบ่งเป็นส่วนประกอบสี่อย่างจริงป่ะ แต่ถามทำไมว่าชั้น A ชั้น O เนี่ยถึงมีเป็นชั้นที่อินทรีย์วัตถุ น้องนึกถึงภาพความเป็นจริง อันนี้คือต้นไม้ถูกไหม พี่ถามว่าเวลาสัตว์ตายสัตว์มันจะมุดตัวเองไปอยู่ที่ชั้น C ไหมไม่ถูกไหมมันก็ตายอยู่ที่พื้นผิว พอตายปุ๊บก็เกิดการย่อยสลายแล้วก็เป็นสารอนินสารอินทรีย์ปนอยู่ในนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นสาร O เนี่ยเป็นชั้นที่มีทั้งซากพืชที่ตายแล้วซากสัตว์ที่ตายแล้วเต็มไปหมดเลยใช่ไหมก็เลยกล่าวได้ว่า เป็นชั้นที่มีพวกกิ่งไม้ผุพังทับถมกันเนี่ย และชั้นเนี้ยจะรับทั้งน้ำอากาศแสงแดดจากข้างบนได้ดีที่สุดเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นชั้น O เนี่ยก็เลยเป็นชั้นที่มีซากพืชซากสัตว์มาก มีการสลายอย่างรวดเร็วพอได้รับทั้งความร้อนแล้วก็ความชื้น เป็นชั้นที่มีฮิวมัสมาก มีใครจำไม่ได้ไหมว่าฮิวมัสหมายความว่าอะไร ฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์ที่สลายแล้วมีสีดำถูกไหม ก็เลยทำให้ชั้น O เนี่ยเป็นชั้นที่มีฮิวมัสมาก ส่วนชั้นต่อไป พอมีฮิวมัสมากก็เลยอุดมสมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นที่จะบอกเลยว่าชั้นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือชั้น O นี่คือสิ่งที่เราต้องจำอีกอันนึงนะ พยายามจำนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะจำเยอะนิดนึง แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จำได้ง่ายขึ้นนะ เรามีหลักการ เพราะว่าน้องสังเกตถูกไหม ทีนี้ พี่กล่าวถึงชั้น O แล้วว่าเป็นชั้นที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะ ชั้นต่อไปที่พี่จะกล่าวถึงคือชั้น A เป็นชั้นที่สองลงมาถูกไหม ชั้น A นะ ชั้น A เป็นชั้นที่รองลงมา ชั้น A เนี่ยเป็นชั้นที่เป็นสารพวกอนินทรีย์ เพราะข้างบนนี่มีซากพืชซากสัตว์เต็มไปหมดเลยจริงไหม แต่สังเกตเวลาน้องขุดลงไปข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยมีซากพืชซากสัตว์หรอก มีแต่พวกหินดินแร่ถูกไหม ชั้นอนินทรีย์หรือบางครั้งเนี่ยเรียกว่าชั้นดินแร่ ชั้น A นะ ชั้นอนินทรีย์หรือชั้นดินแร่ ถามว่าชั้นนี้มีลักษณะอย่างไร ชั้นนี้เนี่ยถ้าถ้าพูดในความเป็นจริงเนี่ย ชั้นบนมีสีค่อนข้างดำ มีฮิวมัสมากอุดมสมบูรณ์ถูกไหม แต่พอชั้นล่างปุ๊บ เริ่มไม่มีสารอินทรีย์ มีแต่พวกหินกระแร่ ถามว่าถ้ามีแต่หินกระแร่มันเป็นชั้นดินที่อุดมสมบูรณ์ไหม ไม่และ ทีนี้มันกลายเป็นชั้นดินที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว พอเป็นชั้นดินที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ปุ๊บ มันก็มีแค่พวก แร่ธาตุถูกไหมก็คือพวก วัสดุต้นกำเนิดดินที่สลายแล้ว พวกหินแร่ที่สลายเตรียมตัวจะเป็นดินต่อไปถูกไหม เมื่อข้างบนถูกช้าออกไปเมื่อไหร่ ไอตัวเนี้ยก็จะเตรียมขึ้นไปข้างบน อาจจะมีพวกสารอนินสารอินทรีย์หรือพวกซากพืชซากสัตว์บ้าง แต่มีจำนวนเล็กน้อยถูกไหม เล็กน้อย อ่ะ นี่ก็คือลักษณะที่สำคัญของชั้น A พี่พูดเฉพาะที่สำคัญนะ ส่วน